พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
เอาแล้วก็ต้องกราบสวัสดีกับคนดูทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox แบบปลูกผักกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาคุยกันในส่วนของพืชที่ควรจะมีในอีเวนต์ผึ้งนั่นเองนะครับทุกคน สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ได้เตรียมมาถึง ห้า อันดับเลยนะครับว่าเราควรจะมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นอะไรบ้างแล้วก็มันจะตรงกับความคิดของน้องๆหรือเปล่านะครับถ้าเกิดใครมีอะไรขัดแย้งสามารถคอมเมนต์มาได้ในช่องเมนต์ของผมเลยนะครับทุกคน อันดับห้า ต้นกุหลาบนั่นเองนะครับทุกคนต้นกุหลาบเนี่ยถือว่าเป็นต้นไม้ที่หาได้ง่ายมากๆเลยนะครับวิธีการหาก็ง่ายๆเพียงแค่เอาผลไม้ที่มีน้ำหนักขนาดประมาณสิบกิโลนะครับมาให้กับลุงคนนี้เนาะลุงคนนี้เขาก็จะสกัดน้ำผึ้งมาให้เราจำนวนสิบแกลลอนนะครับซึ่งพอเราได้น้ำผึ้งสิบแกลลอนแล้วก็ให้เรามาคุยกับ Queen Bee นะครับจากนั้นเราก็ไปซื้อเป็น Flower Pack Seed มาจาก Queen Bee นั่นเองครับทุกคนและทุกคนดูนี่นะครับโอกาสในการออกของดอกกุหลาบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนคือมันเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะอ่อนที่สุดในแพ็คเลยนะครับ แต่ว่าก็อย่าไปดูถูกมันนะครับเพราะว่าต้นของมันเนี่ยนะครับให้ผลผลิตที่ดีมากๆเลยนะครับจะสังเกตได้จากดอกกุหลาบที่ผมถืออยู่นะดอกนี้นี่บอกเลยนะครับว่าติดสถานะพร้อมที่จะขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเรามาดูกันนะครับว่าจะติดสถานะอะไรบ้างครับสำหรับของผมที่มันติดเนี่ยก็จะมี Pollinate Shock Honey Grid Frozen แล้วก็โกนะครับทุกคนซึ่งเอาแค่ สี่ถึงห้า สถานะเนี่ยก็พร้อมที่จะขายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนน้ำหนักของดอกกุหลาบที่ผมถืออยู่เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดสองสี่ กิโลเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าราคาของดอกนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ลุงให้เท่าไหร่ครับ สองร้อยเจ็ดล้านนะครับทุกคนนี่แค่ดอกกุหลาบดอกเดียวนี่สองร้อยเจ็ดล้านเลยนะครับถ้าเกิดใครไม่มีนี่ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่คิดว่ามันไม่ดีและตัดทิ้งไปก็อยากให้มองมันใหม่นะครับเพราะว่ามันดีมากจริงๆนะครับดอกนี้ อันดับสี่สำหรับอันดับสี่เนี่ยก็คือต้นเนคทารีนนั่นเองนะครับทุกคน สำหรับวิธีการหามันก็ง่ายแสนง่ายนะครับทุกคนเพียงแค่คุณเอาผลไม้มีน้ำหนักขนาดสิบโลไปแลกกับลุงน้ำผึ้งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำให้น้ำผึ้งของคุณเนี่ยมันได้มาถึงที่ยี่สิบห้าแกลลอนครับคุณก็จะสามารถซื้อเมล็ดของ nectarine seed นี้ได้แล้วนะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็คือต้นของมันนะครับอาจจะดูเป็นต้นไม้เล็กๆแต่บอกเลยนะครับว่าแฝงไปด้วยคุณภาพอย่างแน่นอนเพราะว่าคุณดูนี่นะครับนี่คือลูกเนคทารีนที่ผมคิดว่าพร้อมที่สุดในสวนผมแล้วที่พร้อมจะขายได้เลยนะครับตอนนี้ก็จะประกอบไปด้วย Pollinate Shock Honey Grid Frozen แล้วน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่สาม กิโลนะครับทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าลูกนี้เนี่ยนะครับราคานี่สูงหูฉี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลุงเขาจะให้ราคาเท่าไหร่ดูที่ลูกที่สองลุงให้เท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ล้านนะครับทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าต้นเล็กๆแบบนั้นนี่ดูถูกไม่ได้เลยจริงๆนะครับอันดับสาม สำหรับอันดับสามนี่จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากต้น Hive Fruit นะครับหรือว่าผลรวงผึ้งของพวกเรานั่นเองนะครับทุกคน และวิธีการที่จะได้มาของมันเนี่ยก็คล้ายๆกับ Nectarine เลยนะครับเพียงแต่ว่ามันแพงกว่ากันขึ้นมานิดหน่อยนั่นเองนะครับวิธีการจะได้รับก็คือเพียงแค่คุณเอาน้ำผึ้งสี่สิบ มาแลกกับแม่ผึ้งนะครับทุกคนคุณก็จะได้ Hive Fruit Seed มาแล้วนะครับทุกคนและต้นนี้นี่ผมบอกเลยนะครับว่าทีเด็ดแน่ๆเพราะมันอยู่ใน class Divine นะครับทุกคนและผลของมันเนี่ยก็เป็นรังผึ้งรูปแบบสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน พอลองเอามาถือดูคู่กับสถานะ Honey Glaze แล้วเหมือนกับว่ารังผึ้งของเราเนี่ยนะครับมันมีน้ำผึ้งหยดย้อยออกมาแบบสวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะติดสถานะอะไรบ้างสำหรับลูกนี้ที่ผมถืออยู่นะครับก็พร้อมที่จะขายมากๆเลยนะครับสถานะที่ติดก็คือ Pollinate Shock Honey Glaze Frozen แล้วก็ Gold นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งผลเนี่ยนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้าหก กิโลเลยนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าลูกนี้เนี่ยมันจะสามารถขายได้เท่าไหร่กันนะครับทุกคนลุงให้เท่าไหร่ครับดูสิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านนะครับลูกนี้ผมบอกเลยนะครับว่าราคาค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ Nectarine มากๆเลย เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยนะครับว่าอ้าวถ้างั้น Nectarine มันก็ดีกว่าสิถ้างั้นเราก็ไม่ต้องซื้อ Hive Fruit ก็ได้ เราจะสนไปทำไมล่ะครับในเมื่อเราสามารถมีสองต้นได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมาให้เราแลกก็แลกไปเลยนะครับทุกคนอย่าไปคิดเยอะเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันดีกว่านะครับทุกคนว่าต่อไปจะเป็นต้นอะไร อันดับสองอันดับสองเราก็ได้แก่ต้นไลแลกของเรานั่นเองนะครับทุกคนต้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นต้นที่ค่อนข้างจะไฮกันเลยนะครับเพราะว่าราคาของมันเนี่ยนะครับสวนทางกับคุณภาพของต้นมาเลยจริงๆนะเพราะว่าคลาสของต้นนี้จะอยู่ที่ Legendary นะครับแต่ว่าราคาที่ได้นี่บอกเลยนะครับว่าต้นเล็กๆธรรมดาธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ต้นละประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับทุกคนถือว่าแพงมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเอาไปเทียบกับดอกทานตะวันเนาะเพราะว่าต้นนี้เนี่ยมันออกได้ถึงหกดอกเลยนะครับ แล้วหกดอกเนี่ยเก็บขายที่นึงนี่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น เลยนะครับทุกคนถือว่าแพงกว่าดอกทานตะวันไปอีกนะต้นหนึ่ง <laughs> สำหรับวิธีการได้รับก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่คุณไปเอาน้ำผึ้งมาให้ได้สิบหยดนะครับจากนั้นคุณก็ไปทำการแลก Flower Pack Seed เลยนะครับทุกคนแบบนี้เลยนะ พอคุณได้มาแล้วนะครับคุณเพียงแค่คุณไปเปิดสุ่มนะครับให้ได้ดอกไม้ที่มีโอกาสออกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นนี้นะครับมันก็จะเป็นอะไรที่คุ้มสำหรับคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าต้นนี้นี่อย่างที่บอกไปนะครับว่าราคาของมันเนี่ยนะครับสูงกว่าทานตะวันที่มีโอกาสออก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับทุกคนแล้วก็ดอกที่ผมถืออยู่เนี่ยบอกเลยนะครับทุกคนว่าพร้อมที่จะขายมากๆเลยนะครับสถานะที่ติดก็คือ Pollinate Moonlit Shock Frozen Gold นะครับทุกคนแต่ว่าดอกนี้เนี่ยยังไม่ใช่ดอกที่แพงที่สุดในสวนของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสวนของผมเนี่ยมันจะมีดอกไหนที่ดีกว่านี้อีกไหม สำหรับดอกที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับทุกคนดูที่ต้นนี้เลยนะครับ เห็นอะไรไหมดอกเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะพร้อมมากๆแล้วนะครับเพราะว่าดอกมันใหญ่มากๆเลยพอเทียบกับดอกที่ผมถืออยู่คุณเห็นไหมนะครับสองต้นนี้ห่างกันมากเลยนะครับแต่ว่ามันยังไม่ติด Moonlit เนาะแต่ตอนนี้ โอ้ Meteor Shower มาพอดีนะครับก็ลุ้นให้ดอกทานตะวันหลังบ้านผมมันติดเนาะ <laughs> ก็ผมก็อยากให้มันลงข้างหน้าเหมือนกันแต่ถ้าไม่ลงก็ไม่เป็นไรเพราะผมก็เก็บได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าดอกนี้เนี่ยต่อให้มันจะไม่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม กิโลนะครับทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าราคามันเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าราคามันจะเท่าไหร่ ดอกนี้ลุงให้เท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าต่อให้เราเปิดฟุกๆได้มันมาเนี่ยแต่ราคามัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านแบบนี้นี่โคตรคุ้มเลยนะครับ ใครที่ได้ไปก็อย่าเพิ่งตัดทิ้งนะต้นนี้ผมบอกเลยว่าดีแทบจะที่สุดในกิจกรรมนี้แล้วนะทุกคน อย่างนี้เราไปดูดอกไม้ถัดไปกันดีกว่านะครับ ว่าอันดับต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไร อันดับหนึ่งสำหรับอันดับหนึ่งก็ได้แก่ดอก Honeysuckle นะครับทุกคนซึ่งเป็นดอกที่ได้มาจากกิจกรรมหมีผึ้งนะครับสำหรับคนที่อยากได้ดอก Honeysuckle นะครับเพียงแค่คุณทำกิจกรรมของน้องหมีให้ครบทุกกิจกรรมนะครับ จนมันรีกลับไปกิจกรรมที่หนึ่งใหม่นะครับ คุณก็จะสามารถได้รับเมล็ดผล Honeysuckle มาแล้วนะครับทุกคน ซึ่งผลนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับ ต่อให้คุณเปิดไม่ได้ดอกทานตะวันขอแค่คุณมีดอกนี้ก็พอครับ มันราคาใกล้เคียงกันมากเลยนะครับทุกคน แล้วคุณดูนี่ครับ คุณเห็นไหมดอกนี้ผมบอกเลยนะครับว่าดอกนี้เป็นดอกที่พร้อมที่จะขายที่สุดในสวนของผมแล้วนะครับสำหรับต้น Honeysuckle นะครับสำหรับสถานะที่มันติดก็คือ Pollinate Choc Honey Glaze Frozen Gold นะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ดห้า กิโลถือว่าค่อนข้างใหญ่กว่าปกติมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าราคามันจะเท่าไหร่ บังมิดร้านเลย <laughs> มาดูกันนะครับว่าลุงจะให้เท่าไหร่เนาะ สี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้าน นี่แค่ดอกเดียวนะเนี่ย สี่พัน ล้านโอ้ยบอกเลยนะว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ดอกนี้สำหรับความสวยงามของดอกที่บอกเลยว่าความสวยงามโดยไม่มีที่ติแน่นอนนะครับทุกคน แต่ก่อนจะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับศูนย์กันดีกว่านะว่าอันดับศูนย์เป็นอะไร อันดับศูนย์สำหรับอันดับศูนย์ก็คือดอกทานตะวันนั่นเองนะทุกคนปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าดอกทานตะวันที่ออกยากขนาดนี้เนี่ยนะครับจะเป็นดอกที่ดีที่สุดในอีเวนต์นั่นก็เพราะว่าราคาต่อดอกของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดอกที่ผมมีเนี่ยผมถือว่าแพงที่สุดแล้วในอีเวนท์ที่ผมสามารถหาได้เนาะแล้วก็สำหรับสถานะที่ดอกทานตะวันที่ผมถืออยู่เนี่ยติดเนี่ยก็จะมีอยู่หลายสถานะเลยนะครับ เราไปดูนะครับว่ามีสถานะอะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก Pollinate Celestial Moonlit Choc Honey Glaze Heavenly Frozen Gold นะครับทุกคนซึ่งน้ำหนักมันอยู่ที่ หกสิบแปดจุดเก้าสาม กิโลเกือบ หกสิบเก้า กิโลเลยนะครับ ดอกทานตะวันดอกนี้ลุงให้เท่าไหร่ครับ ขอดูหน่อยสิ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กว่าล้านเลยนะครับทุกคน ดอกทานตะวันดอกเดียวนี่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กว่าล้านเลยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าดอกที่ผมดองเอาไว้จะพร้อมเก็บไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเก็บไปด้วยเลยดีกว่านะทุกคนมาดูในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเก็บมาแล้วเสียงเก็บโคตรเพราะ อ่ะลุงให้เท่าไหร่ครับดอกนี้ ได้เพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น ล้านเนาะเลยนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการ เอ เอฟ เค รอเกือบสองวันเลยนะ กว่าจะได้ หนึ่งหมื่น ล้าน <laughs> แต่ได้มาก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะทุกคนสำหรับใครที่ยังหาไม่ได้ก็ขอให้หาให้ได้สักสามในหกต้นที่ผมแนะนำไปแล้วกันนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณหาได้ผมบอกเลยนะครับว่าสวนของคุณจะโคตรเทพเมพขิงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ